โอ้ย
ไข่แหม ไข่มัน
ถอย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 เด้อ มันดีด ดีดแล้ว โอ้ย
จะเอามาใส่
ต้มปลาค่อใหญ่ครับพี่น้องมื้อนี้ ป๊าด เบิ่งแหน่ ได้ปลามาตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้โห
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เมนูต้มปลาค่อใส่มดแดง หัวเดียวนะครับ ก็เต็มถ้วยอาญาละได้พี่น้องนะครับ ดังไฟก่อนเด้อนะครับ สำหรับแลงนี้ กลับมาบ้านปีนี้คุ้มค่าขนาดเลยนะครับ ได้กินตั้งแต่แนวแซ่บๆ แล้ววัตถุดิบส่วนใหญ่นะครับ ก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกนะครับ มีตั้งแต่เพิ่นเอามาให้นะครับ ลุงป้าน้าอานะครับ เอามาให้กันแน่นะครับ เอามาฝากเอามาต้อน นี่แหละครับ วิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ ฮักแพงแบ่งปันนะครับ แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ คำว่าซื้อคำว่าขายนี่แทบจะบ่มีเลยเด้ครับ ต่างกันแฮงนะครับ กับอยู่ในเมืองนะครับ การแข่งขันสูงนะครับ ไปไสมาไสใช้แต่เงินแต่คำนะครับ บ่มีเงินก็บ่ได้กิน บ่มีเงินก็บ่ได้อยาก ของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ กว่าสิได้มาก็ต้องใช้เงินซื้อทั้งนั้นเลยครับ
เดี๋ยวสิเอาบักหุ่งนี่ไปกินระยอง อุ้ย หน่วยงามๆ แหมจอย คุณนะ
เหลือง
นี่ เดี๋ยว
สวยด้วย
ผ่านไปจากอุบลฮอดระยอง น่าจะสุกพอดี <laughs> ครับทุกคน บาดนี้ เดี๋ยวผมสิเอาปลาลง มาเอามาลงเบิ่งใกล้ๆ หม้อนี่ โอ้ย มันสิวิดหม้ออยู่ ปลามันตัวใหญ่ไหม นี่ เต็มหม้อพอดีปลา <laughs> ใส่ข้าว อุ้ย ข้าว
ข้าวเย็นด้วยเนี่ย
ข้าวเย็น บ่ได้มาข้าวมื้อนี้กินข้าวเย็นบ่
นอนหลวง
นี่ก็เป็นวิธีการใส่ข้าวครับพี่น้องนะครับ วิถีลูกอีสานนะครับ บ่ได้มาข้าวซะได้มื้อนี้ นึ่งข้าวเย็นกิน เพราะว่าหยังบ่ว่าติ เพราะว่านอนหลวงนอนเว็นครับพี่น้องนะครับ ลืมมาข้าว ข้าวก็นึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมกินและละนะครับ ในระหว่างที่รอปลาสุกนะครับ เดี๋ยวสิพาไปหามดแดงครับพี่น้อง ไปเอามดแดงมาใส่ต้มปลาเนาะ บ่ต้องหาไสไกลนะครับ มดแดงก็อยู่ใกล้ๆ นี่เอง
แล้วก็เอาน้ำใส่หน่อยก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมดแดงใส่นี่ ไป มาพี่ ตามมา ตามมา
ไปด้วย
คือหกเนี่ย มาทางพี่
เปิดไฟทำไม
มาทางพี่ มาทางพี่
พี่หมอไปคือบ่ใส่ให้มันขุ่นเลยแม่
เออ เดี๋ยว ขอหาห้างนี้กัน อย่ามาใกล้เด้
เป็นหยัง
โอ้ มันเสียน อ๋อ เดี๋ยวนะ เอา ถือวะ เบิ่งแน่ อ่ะ ปล่อย ปล่อย ปล่อยมัน ปล่อยหมอ โอ้ย
ไข่แหม ไข่มัน
ถอย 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 ถอยเด้อ มันดีด ดีดแล้ว โอ้ย ครับ เอาออกให้ก่อนนะ แม่ให้คุณ แม่ให้คุณ มา
มาบาดนี้ครับพี่น้องนะครับ มดทั้งกัดทั้งหยังละบาดนี้ <laughs> นี่เลยนะครับ ก็ได้มดแดงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สังเกตขาวๆ ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นไข่เขาได้นี่นะครับ แต่ว่าเป็นไข่ฝากนะ ผมว่าไข่น้อยๆ นั่นเองล่ะครับ เอามาใส่ต้มปลานะครับ อุ้ยนะครับ มันก็แซ่บสุดเท่านั้นล่ะครับเนาะ คือเห็นตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนะครับพี่น้อง ต้มปลานะครับ บ่มีส้มบ่มีหยังนะครับ ก็หามดแดงนี่แหละครับมาใส่ บาดหาผมก็ปรุงโดยการใส่ปลาร้านะครับพี่น้องนะครับ หลังจากปลาร้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มีแค่ผงชูรสนะครับ ต้มปลาสูตรบ้านๆ นะครับ ใส่ปลาร้ากับผงชูรสนะครับ แค่สองอย่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ ถ้ามันบ่ส้มพอ แล้วสุดท้ายนะครับ ก็ใส่หอมลงไปนะครับ หอมที่ผมสิใส่มื้อนี้นะครับ ผมใส่แค่ต้นหอมนะครับ กับผักหอมเปรย์ หรือว่าผักชีใบเลื่อยแค่นั้นล่ะครับพี่น้อง เพียงแค่ส่ำนี้นะครับ เฮาก็ได้ต้มปลาที่หอมแซ่บอร่อยนะครับ เปรี้ยวๆ นิดๆ นี่แหละเขาถึงว่าสวรรค์บ้านนานะครับพี่น้องนะครับ มีแนวกินแซ่บๆ บ่ต้องไปหาไสไกลดอก มันอยู่ใกล้ๆ เฮานี่เอง
โอ้โห ปลานะครับพี่น้อง เบิ่งปลาค่อหัวเดียวแบบเต็มถ้วยเลย
น้ำมันบ่ได้แล้วค่ะซั่น
นี่เด้ เฮาก็ตักน้ำใส่นี่เด้ นี่ครับ ต้มปลาค่อใส่มดแดง ถ้วยเดียวเต็มหัวเลย โอ้ย หัวเดียวเต็มถ้วย
ตายแล้ว
บ่ตด บ่ตด
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ สำหรับเมนูต้มปลาค่อใหญ่ใส่มดแดงนะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ มามามาบาดนี้ครับ หาอีหยังเลิศกว่านี้บ่ได้อีกแล้วนะครับ สำหรับเมนูกับข้าว บอกได้คำเดียวนะครับ มีตั้งแต่แซ่บกับแซ่บนะครับ เบิ่งแน่นะครับ ศรีภรรยานางก็สิลงมือก่อนนะครับ นึ่งข้าวเหนียวนะครับ แต่ว่ากินข้าวเจ้ามื้อนี้นางบอกว่ามันเหนียวนะครับ นางก็เลยกินข้าวเจ้าแทนนะครับ แต่ว่าบ่ว่าแต่สิเป็นข้าวเหนียวนะครับ หรือว่าข้าวเจ้านะครับ โอ้ย มันก็แซ่บสุดเท่านั้นล่ะครับ กินกับต้มปลาค่อใหญ่ปานนี้เนาะ มาบาดนี้ครับพี่น้อง มาเบิ่งของแซ่บมันบาดนี้ ตัวนี้เป็นไส้ปลานะครับพี่น้อง อุ้ยนะครับ ไส้ปลาค่อใหญ่แหม เบิดโตนะครับ ของแซ่บมันก็อยู่หม่องนี้ละ <laughs> ตั้งแต่คราวแต่กี้เนาะนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นตั๋วเด็กน้อยเด้ เพิ่นว่าอย่ากินไส้ปลามันสิหนาว เพิ่นว่า ที่ไหนได้นะ เพิ่นตั๋วกินของแซ่บเบิดนะครับ บ่ฮู้จักหยังนะครับ บัดหาคู่มื้อนี้นะครับ ว่าแต่ต้มแล้วนะครับ เด็กน้อยแย่งกินก่อนผู้ใหญ่เบิด <laughs> มามาบาดนี้ครับพี่น้องนะครับ มากินข้าวนำกันเด้อนะครับ สำหรับแลงนี้นะครับ เอาเมนูแซ่บๆ นะครับ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ กลับบ้านมาปีใหม่รอบนี้ โอ้ยนะครับ คุ้มค่าบักคักเลย กินกับข้าวเมนูแซ่บๆ เมนูบ้านๆ แนวนี้ล่ะครับ ของกินของอยากนะครับ มาอยู่บ้านนะครับ แทบจะบ่ได้ซื้อเลยนะครับ มีตั้งแต่คนเอามาฝากเอามาต้อน คำว่าซื้อคำว่าขายแทบจะบ่มีเลยนะครับ ผู้นั้นมีปู ผู้นี้มีปลานะครับ เอามาแลกเอามาเปลี่ยนกัน บางทีแม้กระทั่งนะครับ เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับน้ำนะครับ เป็นถ้วยเป็นจานแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็ยังตักแบ่งกันอีกอยู่เด้ครับ เสน่ห์ของคนอีสานเฮาบ่เคยขาดอีหลี นี่แหละครับ เขาถึงเอิ้นว่าสวรรค์บ้านนา เอานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามแล้วก็รับชม พร้อมกับส่งกำลังใจให้นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับครอบครัวนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม